ทำไมมันชัดชัดไม่ชัดบ้าง กรกตเกตุแก้วครับ อดีตหน่วยกล้าตายนินจา จากกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ เก้าหนึ่งหนึ่ง ชคห้าหนึ่งสาม ค่ายปักธงชัยนะครับ วันนี้มีเรื่องสนุกสนุกแบบเฉียดตายมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็เป็นเรื่องราวในสนามรบเช่นเคย เพราะว่าเป็นนักรบนั่นเองนะครับ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ตอนนั้น ทหารเวียดนาม กับทหารเขมรเฮงซัมริน ก็ ยกกำลังขึ้นมายึด เนินห้าสามแปดช่องโอบกอยู่นะครับ ตอนนั้น ค่ายปักธงชัยก็ได้รับคำสั่งให้เข้าตีนะครับ ในการเข้าตีผลักดัน เพื่อยึดเนินห้าสามแปดกลับขึ้นมาคืนนั่นเองนะครับ ตอนนั้น ทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยสามกองร้อยก็คือกองร้อยเก้าหนึ่งหนึ่งกองร้อยเก้าสี่เจ็ดกองร้อยเก้าห้าหก และก็แต่ละกองร้อยคัดคนมากองร้อยละสิบสองคนมาฝึกเป็นหน่วยกล้าตายนินจานะครับ ในการเป็นหัวหอกเข้าโจมตีนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดู ภารกิจเสี่ยงตายแบบ เหลือเชื่อนะครับ ของหน่วยกล้าตายนินจาที่ผมสังกัดอยู่ตอนนั้นนะครับ ก็หลังจากที่เรารบกันมาแรมเดือนแล้วนะครับ เราก็ยังไม่สามารถที่จะยึดเนินห้าสามแปดมาได้เลย เพราะว่า ถูกทหารเวียดนามกับทหารเขมรเนี่ยยิงต่อต้านอย่างหนักหน่วงรุนแรงนะครับ ด้วยอาวุธทุกชนิด นะครับ ทั้งปืนกลทั้งปืน อ่าทั้ง จรวดท่อทั้งปืน เอ็ม สิบเก้า ทั้งจรวด อาร์ พี จี ทั้งปืนคอรวมทั้งปืนใหญ่นะครับ เขาก็ยิงโตยิงต่อต้านเราอย่างหนักหน่วง เราก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปยึดได้ง่ายๆนะครับ ก็รบกันเรื่อยมาแรมเดือน ทำทุกวิถีทางก็ยังไม่สามารถที่จะยึดได้นะครับ แล้วด้านหน้าฐานก็เต็มไปด้วยกับระเบิดทุ่นระเบิด นะครับ ทีนี้ หลังจากที่รบกันมา นานแล้วยังไม่สามารถยึดได้นะครับ ทาง ผู้การกิติเทพเจนสุมัยนะครับ ซึ่งเป็นหัวหน้าทหารพรานเนี่ย ก็สั่งให้หน่วยกล้าตายนินจาเนี่ย ทำเซอร์ไพรส์ เรียกว่าทำทำเซอร์ไพรส์เวียดนามและก็เขมรนะครับที่เขาอยู่ที่นั่น ทำไมถึงรู้ว่ามีทั้งเขมรทั้งเวียดนามเพราะว่า <coughs> ช่วงที่เรารบช่วงที่เรารบกันหลายวันผ่านมานะครับ <coughs> เราก็จะได้ยินเสียงพูดกันบางทีก็พูดภาษาเวียดนามบางครั้งก็มีเสียงภาษาเขมรเข้ามานะครับ ก็คือมีเขมรทำงานเป็นทหารอยู่ที่นั่นด้วยนะครับก็คือเขมร ยุคของฮุนเซนนั่นแหละนะครับที่เป็นเขมรแดงไปเข้ากับทาง เวียดนามนั่นเองนะครับ ก็มีการพูดเป็นภาษาเขมรด้วยภาษาเวียดนามด้วยนะครับตอนที่เรารบกันเราก็ได้ฟังเสียงเราก็รู้นะครับ ทีนี้ทางผู้การจิตเทพก็บอกว่า เดี๋ยวจะให้หน่วยกล้าตายนินจาเนี่ยทำเซอร์ไพรส์เวียดนาม นะครับ พอท่านบอกแบบนั้นนะครับหน่วยกล้าตายนินจาเราก็ยังงงเหมือนกันจะให้ทำเซอร์ไพรส์ยังไงนี่มันสนามรบนะ นะครับไม่ใช่อะไรที่จะไปทำเซอร์ไพรส์ แต่ อาจารย์จองก็เลยสงสัยนะครับก็เลยถามผู้การว่าขอโทษนะครับนาย ไอ้เซอร์พงเซอร์ไพรส์เนี่ยมันเป็นยังไง ขอโทษนะครับผมเรียนมาน้อยเลยไม่รู้ก็ไม่เข้าใจคำว่าเซอร์ไพรส์ ผู้การจิตติเทพก็เลยบอกว่า เซอร์ไพรส์น่ะยังไงเดี๋ยวเองก็รู้นะครับรอดูเดี๋ยวเองก็รู้เอาเป็นว่า ให้หน่วยกล้าตายนินจานี่ลงไปอยู่ที่หลุมหน้ากระดานหน้าหน้าฐานของทหารเวียดนามนะครับห่างเวียดนามประมาณห้าสิบเมตรห่างจากฐานเวียดนาม เราก็อยู่ในอาศัยอยู่ในหลุมปืน ซึ่งปืนใหญ่เรายิงลงมานะครับมันจะแตกมันจะระเบิด ช่วงแรกยิงลูกทำลายบังเกอร์มันก็จะเป็นหลุมลงไปได้ อยู่ได้หลุมละสองคนสามคนก็มีนะลึกแค่คอก็มีแค่หน้าอกก็มีหลุมใหญ่นะครับ เราก็อาศัยหลุมพวกนั้น เป็นบังเกอร์ในการหลบหาลูกปืนที่เขายิงมานั่นเองนะครับ ผู้การบอกว่าให้พวกเราเนี่ยวางกำลังหน้าแนวเลยนะครับเป็นหน้ารูปหน้ากระดาน แล้วก็ พอผู้การเป่านกหวีดปี๊ด นะครับให้ทุกคนเนี่ยให้หน่วยกล้าตายนินจาของเราเนี่ย ลุกขึ้นมาจากหลุมแล้วก็วิ่งไปข้างหน้าแล้วก็ยิงปืนนะครับปืนทุกคนที่มีแล้วแต่ใครมีปืนอาก้าก็ยิงรัวเข้าไปนะครับ ใครมี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ก็หยอดเข้าไปมี อาร์ พี จี ก็ยิงเข้าไปนะครับแล้วก็วิ่งเข้าไป ป่าก็ตะโกนว่าฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันนะครับ <coughs> แหมทำเหมือน เหมือนในหนังเลยนะครับผมว่าแลมโบ้ยังไม่เท่าพวกเรานะเนี่ย ก็ ทำยังไงล่ะครับคำสั่งแบบนั้นนะครับพวกเราก็ เป็นเป็นนักรบนะครับมันเลือกเลือกสมรภูมิไม่ได้ นักรบมีปากเหมือนมีตูดพูดไม่ได้นะครับ ในเมื่อ มีคำสั่งมายังไงเราก็ต้องปฏิบัติตามนะครับส่วนจะตายหรือจะรอดหรือไม่รอดแล้วแต่ดวงนะครับ แต่ก็ต้องทำตามคำสั่ง นะครับ เมื่อพวกเราเข้าไปประจำแนวเสร็จแล้วนะครับผู้การก็บอกว่า ให้รอฟังคำสั่ง รอฟังเสียงนกหวีดจากผู้การนะครับ อพอระวังตัวเรียบร้อยไม่นานต่อมานะครับผู้การก็เป่านกหวีดปรี๊ดขึ้นมานะครับ พอเสียงนกหวีดปรี๊ดขึ้นมาทุกคนก็ลุกขึ้นจากหลุมแล้วก็วิ่งไปข้างหน้ามือก็ยิงอันเหนี่ยวไกปืนครับรัวเป็นออโต้เลยครับตึ๊ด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 ไปเลยนะครับ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ก็ยิงไปเลยปังตุ่มปังตุ่ม อาร์ พี จี ก็ใส่ปุ้มบึ้มไป แล้วก็วิ่งเข้าไปบุกป่าเนื่องจากเรายิงเราอยู่ในป่าดงดิบนะครับ ทหารเวียดนามมันอยู่ด้านหน้า เราก็ยิง หันปลายกระบอกปืนไปทางฐานของทหารเวียดนามนั่นแหละนะครับปากก็ร้องว่าฆ่ามันฆ่ามันแล้วก็ยิงรัวสนั่นหวั่นไหวไปนะครับ วิ่งไปได้ ประมาณสิบเก้านะครับผมก็วิ่งไปกับเขานั่นแหละนะครับ วิ่งไปได้ประมาณสิบเก้านะครับทุกคนก็ต้องทิ้งตัวหมอบทันทีนะครับผมก็หมอบ เพราะว่าเสียงปืนกลด้านหน้านะครับมันยิงปืนกลสวนออกมาเลยครับ รัวสนั่นเลยครับจุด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 รัวหาลูกปืนเนี่ยพุ่งเข้ามาใส่เราติดกิ่งไม้ อ่าติดอ่าต้นมงต้นไม้เปี้ยป้าเปี้ยป้าเปี้ยเต็มไปหมดเลยนะครับต้องรีบทิ้งตัวหลบนะครับ แหมให้วิ่งเข้าไปหาลูกปืนนะครับคิดได้ยังไงผู้การ คิดยังไงว่าไอ้เวียดนามมันจะหลบ มันคิดว่ามันจะตื่นเสียงพวกเราเหรอนะครับ มันไม่ใช่โจรนะครับอันนี้มันคือทหารเวียดนามกับทหารเขมรที่เขาตั้งป้อมเขามีป้อมปืนกลเขามีคูเลตมีร่องเลตนะครับแต่ท่านก็ให้พวกเราทำแบบนั้นนะครับ ผมก็ วิ่งไปได้ประมาณสิบเก้าก็รีบทิ้งตัวหมอบนะครับเพราะมีเสียงปืนมาสวนออกเข้าออกมาอย่างหนาแน่นนะครับพอเราหมอบลงไปปุ๊บทุกคนก็เงียบกริบเลยนะครับ เงียบกริบไม่มีใครยิงสวนออกไปเลยนะครับ <coughs> มันก็ยิงเราถล่มเราอยู่ประมาณ สี่ห้านาที มันรัวใส่เราเนี่ย ลูกปืนก็โอ้โหนะครับ ติดกิ่งไม้เนี่ยขาดลงเป็นสายเลยนะครับปืนกลที่มันยิงเข้ามาเนี่ย รัวสนั่นหวั่นไหวเลย เบี้ยป้าเพี้ยป้าเพี้ยกิ่งไม้ขาดสะบั้นลงมาเลย พวกเราก็เงียบกริบ มันยิงอยู่ประมาณสี่ห้านาทีนี่แหละ มันเห็นพวกเราไม่ตอบโต้มันก็เงียบไปเลยมันก็หยุดยิงนะครับ พอมันหยุดยิงปุ๊บทีเนี้ย จ่าจองกับไอ้เล็กที่เขาหมอบอยู่ด้วยกันนะครับ เสียงจ่าจองหัวเราะก่อนเลยครับหัวเราะอะอะอะขึ้นมานะครับ ต่อไปต่อนั้นก็มีไอ้เล็กหัวเราะตามผมอยู่ใกล้ๆผมก็อดหัวเราะไม่ได้ก็หัวเราะนะครับ ไม่ใช่เป็นขำนะครับ แต่มันไม่รู้จะพูดยังไงนะครับมันเจอเหตุการณ์แบบนี้ ที่ให้พวกเราวิ่งเข้าไปหาลูกปืนแบบนี้ ไม่รู้จะคิดไม่ไม่รู้จะคิดยังว่ายังไงนะครับไม่รู้จะ ขำหรือไม่ขำดีนะครับ รู้แต่ว่าอดหัวเราะไม่ได้นะหัวเราะในในคำสั่งของผู้การนั่นเองนะครับว่าเอ๊ะ ผู้การคิดได้ยังไงให้พวกเราวิ่ง เหมือนกับเราฝึกนะ วิ่งยิงปืนรัวตัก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 แล้วก็ ตะโกนว่าฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันนะครับ ข้าศึกมันไม่ใช่โจรนะครับ มันไม่ได้ตกใจเลยมันป้อมปืนกลมันรัวสนั่นเข้ามาใส่เลยทีนี้ เป็นอะไรที่แปลกนะครับเหลือเชื่อที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับมันเป็นเรื่องจริงนะครับ พอเราเงียบพอเสียงหัวเราะไปสักพักหนึ่งนะครับ จ่าจ่องก็เลยตะโกนถามว่า ขอโทษครับ ผู้การ แผนของผู้การเนี่ยแม่งสุดยอดเลยผมเกือบตายนะ <laughs> ผู้การก็เลยผู้การจิตติเทพแกก็อยู่ด้านหลังเรานี่แหละแกอยู่ในหลุมนะครับแกไม่ได้วิ่งชาร์จกับเรานะครับ แกก็เลยตะโกนกลับไปเออเออกูรู้แล้วแล้วก็ต่างคนต่างก็หัวเราะนะครับผู้การก็หัวเราะเราก็หัวเราะนะครับ อันนี้คือเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆที่เนินห้าสามแปดในช่วงเดือนในช่วงเดือนตุลาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าที่เราเข้าตีเนินห้าสามแปด โดยการทำเซอร์ไพรส์เวียดนาม ซึ่งฐานนั้นนะนอกจากมีฐานทหารเวียดนามนอกจากทหารเวียดนามอยู่ที่นั่นแล้วยังมีทหารเขมรเฮงสำริน ที่อยู่ในฐานนั้นนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาแรมเดือนที่เรารบกันเนี่ยเขาสูญเสียจำนวนมากนะครับ รอบฐานก็ถูกถล่มจนป่าดงดิบนี่เรียกว่าเหลือแต่ตอไม้แล้วนะครับ แต่กับระเบิดทุ่นระเบิดมันก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็ยังเหนียวแน่นอยู่ ส่วนด้านหลังเนี่ยมันเป็นหน้าผา นะครับมันมีหน้าผามีสลิงที่เราเขาใช้สลิงในการ เอาอาวุธยุทโธปกรณ์เอากำลังเสริมอะไรเนี่ยขึ้นมาทางสลิงด้านหลังฐานนะครับ เรายังไม่ได้ตัดการส่งกำลังบำรุงตอนนั้นนะครับก็เรียกว่า เป็นเหตุการณ์ที่เหลือเชื่อที่ผมไปทำมานะครับที่หน่วยกล้าตายนินจาได้รับคำสั่งจากผู้การจิตติเทพให้ทำแบบนั้นนะครับ นี่แหละครับนักรบ <coughs> นักรบเรานะครับ มีภารกิจอะไรเมื่อมีคำสั่งมาพวกเราก็ต้องทำตามนั้น มันจะมันจะเลือกไม่ได้นะครับว่าผมไม่ไปหรอกผมไม่รบผมกลัวตาย ถ้ากลัวตายก็ต้องลาออกไปนะครับมันจะมาอยู่หน่วยรบไม่ได้ นะครับซึ่งการรบครั้งนั้น ดุเดือดเลือดพล่านทุกวัน มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายในสมรภูมิเนินห้าสามแปด ที่เรารบกันยี่สิบห้าวัน นะครับ เวียดนามก็เหนียวแน่นมากนะครับเพราะว่า ในฝั่งประเทศกัมพูชาเนี่ย เขามีทั้งรถถัง มีทั้งปืนใหญ่นะครับมีทั้งจรวดท่อมีทั้ง รอบๆไอ้ตรงตีนเขาฝั่งเราเนี่ยก็จะมีจรวดแซมตั้งอยู่หลายฐานนะครับสำหรับยิงเครื่องบินเรา นะครับ แต่ว่า เราก็สู้เต็มที่นะครับ ทุกวันทุกวันเราจะต้องหกโมงเช้าเนี่ย หกโมงเช้าเนี่ยเราเข้าแนวแล้วนะครับเริ่มถล่มกันตั้งแต่ หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นทุกวัน ในแต่ละวันพวกเราก็มีคนบาดเจ็บตลอดเลยแล้วก็หามกันออกตลอดเลย ก็รบกัน ผ่านไป แรมเดือนก็ยังไม่สามารถที่จะยึดได้จนทำทุกวิถีทางนั่นแหละนะครับแม้กระทั่งผู้การให้พวกเราเนี่ย ให้หน่วยกล้าตายนินจาปีนหน้าผาลง ด้านหลังแล้วก็อ้อมไป เพื่อตีตลบหลังของ ฐานของทหารเวียดนาม ก็ทำกันนะครับ มันนึกย้อนไปนะครับลองนึกย้อนหลังไปเอ๊ะทำไมพวกเรา กล้าทำในสิ่งที่มันเหลือเชื่อนะครับ หน่วยกล้าตายนินจาของเรานะครับถ้าใครอยู่หน่วยกล้าตายนินจาวันนั้นจะรู้ว่าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริง นะครับที่เรารบกันวันนั้น ผมเองย้อนไปผมก็ยังงงตัวเองว่าเอ๊ะทำไมเราพวกเราถึงกล้าทำแบบนั้น นะครับ แต่ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเราเป็นหน่วยรบ เมื่อเป็นนักรบเป็นหน่วยรบแล้วมีภารกิจที่เขามอบให้เราก็ต้องทำเต็มที่ ส่วนจะรอดหรือไม่รอดมันแล้วแต่ดวงนะครับพากันพูดอยู่ว่าแล้วแต่ดวงถ้าดวงดีแล้วเราก็ได้กลับจบภารกิจ ยึดฐานได้เมื่อไหร่เราก็ได้ไปฉลองกัน นะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในช่วงวันที่ ช่วงกลางเดือนนะครับยังยังไม่ถึงกลางเดือนตุลาหรอกนะครับ ก็ช่วงนั้นมีทั้งหน้ามีทั้งฝนมีทั้งหนาวนะครับในแต่ละวันที่เราเข้าไปรบเนี่ย บางวันฝนก็ตกพรำพรำพรำนะครับบางวันก็หนาวหนาว ตอนเช้าหมอกลงจัดนะครับเนื่องจากมันเป็นภูเขา สูงแถวชายแดนไทยกับกัมพูชานะครับตรงนั้นเป็นเนินสูงที่สุดก็คือเนินห้าสามแปด ก็ชีวิตนะครับ ในแต่ละวันก็อยู่ทางความเป็นความตายนะครับข้าศึกก็ตายกันทุกวันนะครับ โชคดีหน่อยนะครับทหารพรานจู่โจมชคห้าสามค่ายของชัยพวกเราเนี่ยไม่มีใครยุทธการนั้นไม่มีใครตายเลยสักคน ทั้งที่พวกเราเนี่ยเป็นหน่วยที่เข้าโจมตีตลอดทุกวันทุกวันทุกวัน แต่ มีคนเจ็บเป็นของธรรมดาอยู่แล้วในการรบนะครับ สังเกตดูพวกเราจะไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ไอ้จากลูกยาวของมันนะครับคนที่โดนหนักๆกับพวกอยู่ด้านหลังนะครับ เพราะว่าพวกเราเนี่ยอยู่ห่างฐานของทหารเวียดนามของข้าศึกเนี่ย สี่สิบเมตรแค่นั้นเอง นะครับแต่ละวันพยายามลุกคืบลุกคืบไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่มันก็ถูกต่อต้านอย่างหนักเราก็เข้าไม่ได้ นะครับแต่ก็เต็มที่แล้วนะครับทำเต็มที่แล้ว รบกันแรมเดือนเกือบเดือนนะครับยี่สิบห้าวันเราจึงยึดได้นะครับ ซึ่งตอนที่เรารบกันอยู่เราจะมีข่าวฝ่ายตรงข้ามตลอดนะครับเพราะว่า เราก็มีหน่วยปฏิบัติการพิเศษหน่วยลับของเรานะครับ เป็นเป็นหน่วยแปดสามแปดนะครับมีทหารพรานอีก หน่วยหนึ่งนะครับที่ลงไปปฏิบัติการในฝั่งประเทศเขมรนะครับ ก็ไปตัดการส่งกำลังบำรุงนะครับไปชี้เป้าให้อยู่ฝั่งนู้นให้ปืนใหญ่เรายิงทำลาย ก็ ข่าวก็รายงานออกมาจากฝั่งประเทศกัมพูชาบอกว่า พวกเขมรนะครับ พวกเขมรเฮงซัมรินเนี่ยที่เข้ากับเวียดนามเนี่ยเขาให้เป็นหน่วยปืนใหญ่ยิงปืนใหญ่เนี่ย เขาล่ามโซ่ติดปืนใหญ่ไว้เลยไม่ให้มันหนีไปไหนนะครับ ซึ่ง เมื่อเราจับพิกัดได้เราก็ใช้ปืนใหญ่ขนาดหนึ่งร้อยสามสิบมิลลิเมตรของเรายิงทำลายนะครับ ก็ ไอ้พวกทหารเขมรพวกที่อยู่กับปืนใหญ่นั้นก็หนีไม่ได้ก็พากันเละไปพร้อมกับปืนใหญ่ นะครับอันนี้คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสงครามมันโหดจริงๆนะครับ แต่ประเทศไทยเราไม่ได้บังคับกันแบบห้ามหนีแต่มันมีกฎอยู่แล้วว่าถ้าหนีหน้าอริราชศัตรูเนี่ย ในสนามรบเนี่ย มีโทษถึงประหารชีวิต นั่นคือกฎหมายของทหารนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเป็นนักรบแล้ว ถ้าไม่รับกำลังคำสั่งให้ถอยเนี่ยจะถอยไม่ได้เด็ดขาดเลย เขาสั่งให้บุกเราต้องบุกอย่างเดียวนะครับ ถ้าขืนถอยมาโดยไม่มีคำสั่ง ผิด กฎของทหารอีกนะครับหนีหน้าอริราชศัตรูมีโทษคือประหารชีวิต นะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นนักรบมันต้องใจเกินร้อยนะครับทุกคนต้องทำใจทุกคนต้องพร้อม พร้อมที่จะตายเพื่อประเทศชาติเพื่อที่จะรักษาผืนแผ่นดินไทยไว้ด้วยชีวิตนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในที่เนินห้าสามแปดในปีสองห้าสองเก้าเรื่อง การทำเซอร์ไพรส์เวียดนาม และก็เขมร ที่เนินห้าสามแปดนะครับผมก็ยังงง ว่าผู้การกิติเทพคิดแผนนี้ได้ยังไงนะครับ ซึ่งผู้การกิติเทพในงานนี้คิดเรื่องของแผนเยอะแยะนะครับเช่นให้พวกผมเนี่ย ให้หน่วยกล้าตายนินจาปีนหน้าผาลงไปแล้วก็อ้อมไปในฝั่งประเทศกัมพูชาขึ้นมาตีตลบหลัง ทหารเวียดนาม ที่ฐานนะครับ ทั้งที่ที่เราลงไปเนี่ยมันเต็มไปด้วยฐานของทหารข้าศึก ทั้งเขมรเฮงซัมรินทั้งเวียดนามเต็มไปหมดนะครับ ท่านก็คิดแผนแบบนี้ก็มีนะครับ แล้วก็เรื่องการวิ่งฝ่าหากระสุน ปืนใหญ่รถถังแบบนี้นะครับแล้วก็การทำเซอร์ไพรส์แบบนี้ท่านก็คิดขึ้นมาได้นะครับ แม้กระทั่งการสาบานต่อหน้าพระสยามเทวาธิราชว่า ถ้าหากว่า ยึดไม่ได้ จะไม่ถอยจะไม่ถอยเด็ดขาด นะครับ ใครถอยก็ยิงกันทิ้งเลย มีการสาบานมีการทำแบบนี้จริงๆนะครับในการยุทธการครั้งนั้นนะครับ แล้วก็อีกเรื่องที่ผู้การกิติเทพทำ ที่พาพวกเราทำก็คือ มีอยู่วันหนึ่งท่านบอกว่า วันนี้ก่อนหกโมงเย็นทุกคนจะต้องยึด เนินห้าสามแปดให้ได้ ถีบเวียดนามถีบเขมรพวกนี้ตกเขาไปให้หมด แล้วก็ยึดเนินนั้นกลับมาคืนให้ได้ ถ้าวันนี้ภายในสิบแปดนาฬิกายึดไม่ได้ให้ทุกคนเหลือลูกปืนไว้คนละหนึ่งนัด เอาไว้ยิงตัวตายพร้อมกัน เนี่ย จริงๆผมเขียนเป็นหนังสือนะครับเล่มนี้มันจะมีรายละเอียดยิบเลย ว่าผมก็อยู่ในเหตุการณ์ผมก็รบอยู่ที่นั่น นะครับผมก็เลยเขียนรายละเอียดแต่ละวันละวันเนี่ยแล้วก็เรื่องราวพวกนี้ผมก็อยู่ในเหตุการณ์ ซึ่ง วันนั้นน่ะผมก็คิดว่าผมจะตายไปแล้วมันนะครับเพราะว่าเรารบกันหนักมากวันนั้น ที่ผู้การบอกว่าวันนี้สิบแปดนาฬิกาต้องยึดให้ได้ถ้ายึดไม่ได้ให้เหลือลูกปืนไว้คนละนัดเพื่อยิงตัวตาย พร้อมกัน ในฐานะที่รบไม่ชนะนะครับ จนสิบแปดนาฬิกาเนี่ยวันนั้นเราบุกหนักมากนะครับเราเจ็บกันมากเลยวันนั้นมีคนเจ็บเยอะมาก ยิ่งบุกยิ่งโดนต่อต้านหนักสารพัดทั้งลูกแตกอากาศ ทั้งลูกปืนคอทั้งจรวด อาร์ พี จี ทั้งปืนกลโอ้โหสารพัดเลยที่มันยิงต่อต้านเรานะครับ พอสิบแปดนาฬิกาตะวันตกดินแล้วก็เลยให้ถอนผู้การก็สั่งกำลังถอนมาหมดพอถอนมาปุ๊บแล้วก็ ถามว่า ยึด อ่าเหลือลูกปืนไว้ตามที่ตกลงกันไว้หรือเปล่าโอ้ท่านพูดแบบนี้ทุกคนนี่ นะครับผมนี่ตัวแข็งหมดเลย ถามตัวเองว่าเอ้านี่ผู้การจะให้เรายิงตัวตายจริงๆเลยเนี่ย คิดถามตัวเองนะครับ ผู้กองก็เดินวนไปวนมาผู้การเดินวนไปวนมาวนไปวนมาแกก็ไม่พูดพวกเรายิ่งกดดันมากนะครับ แล้วทีนี้ท่านก็เลยพูดกันว่า ท่านก็เลยถามว่าเวียดนามมันตายหรือยัง พวกเขมรเนี่ยพวกนี้นะมันหนีมันตายไปหมดหรือยัง นะครับตอนนั้น ทหารพรานสามกองร้อยกับหน่วยกล้าตายนินจาที่ยืนอยู่ที่แถวนั้น พูดกันมาพร้อมกันว่ายังครับ ผู้การก็เลยบอกว่า ในเมื่อมันยังไม่ตาย เรายังไม่ได้ผืนแผ่นดินคืน พวกเราจะตายไม่ได้ พอผู้การพูดแบบนี้โอ้ทุกคนนี่ชัยโยเลยครับ ร้องชัยโยลืมตัวเลยนะครับ <coughs> ที่รอดตายคิดว่าผู้การจะสั่งให้ยิง ตัวตายซะแล้ว อันนี้คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงๆเป็นเป็นจิตวิทยาของผู้การกิติเทพเย็นสุมัยนะครับ ซึ่งท่านก็รบเคียงบ่าเคียงไหล่กับเราอยู่ในสนามรบมาตลอดตั้งแต่วันแรกจนวันจนเกือบวันสุดท้ายนะครับแต่วันที่เรายึดได้ผู้การไม่อยู่แล้วผู้การได้รับบาดเจ็บก่อนนะครับ ผู้การพาหน่วยกล้าตายนินจานี่ลุยเข้าไป นะครับบุกอย่างหนักเลยวันนั้นผู้การก็เลยโดนเขายิงจรวด อาร์ พี จี มาตกห่างประมาณ สองถึงสาม เมตรเนี่ย สะเก็ดระเบิดก็เสียบเข้า ศีรษะของท่านนะครับแต่ท่าน ก็ถูกส่งไปโรงพยาบาล นะครับแต่ท่านไม่ได้เสียชีวิตนะครับนับว่าท่านดวงแข็งมาก นะครับปกติโดนที่ศีรษะเนี่ยมันไม่รอดแน่นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงๆในสนามรบ ไม่รู้จะหัวเราะหรือร้องไห้ดีนะครับกับคำสั่ง ทำให้ทำเซอร์ไพรส์ข้าศึกแบบนี้นะครับ วันนั้นนะว่าพวกเราดวงดีมากนะครับที่ไม่มีใครตายเลยสักคน นะครับ และไม่มีคนบาดเจ็บด้วยตอนที่เราวิ่ง ทำเซอร์ไพรส์นะครับ ยิงถล่มมันวิ่งเข้าไปด้วยร้องฆ่ามันฆ่ามันก็รัวตึ๊ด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 นะครับมันก็สวนมาแบบ กิ่งไม้ขาดลงเป็นสายเลยนะครับพวกเราก็รีบกระโดดหมอบ ก็รอดมานะครับอันนี้คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง ในวันนั้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เดือนตุลาคม ในการรบกับ ทหารเวียดนามเฮงสำรินทหารเวียดนามและทหารเขมรเฮงสำรินนั่นเองนะครับ ก็เลยเป็นเรื่องเบาๆแต่ว่าก็เฉียดตาย มาเล่าสู่ เอฟ ซี ฟังนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เล่าสู่กันฟังเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในวันต่อไปนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับขอบคุณนะครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับ ไม่มีโทรศัพท์ดู อ่า เอฟ ซี เนาะไม่ได้คุยกับ เอฟ ซี เดี๋ยววันหลังต้องหา โทรศัพท์มาอีกเครื่องหนึ่งแล้วเนี่ย อันนี้มันมองไม่เห็นนะครับเอาโทรศัพท์มาไลฟ์แล้วก็ มองไกลๆก็มองไม่เห็น เดี๋ยววันหลังก่อนเดี๋ยวผมจะเอาโทรศัพท์มาไว้คุยกับ เอฟ ซี ไปด้วยคุยไปด้วยเล่าสนุกสนานคุยกันเรื่องสนามรบไปด้วยดีกว่าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ <coughs>